ไล่จามคนด้วยขวาน บาดเจ็บ 7 สาหัส 3 ประชาชนหลายรายได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่ชายคนหนึ่งควงขวานเข้าไปก่อความปั่นป่วนในสถานีรถไฟที่วุ่นวายที่สุดของประเทศ GERMANY การโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้นที่สถานีรถไฟกลางของเมือง DUSSELDORF เมื่อคืนวันพฤหัสบดี เจ้าหน้าที่กล่าวว่าผู้ต้องสงสัยวัย 36 ปี ซึ่งมีปัญหาทางจิตถูกจับตัวไว้ได้ พยานกล่าวว่าดูเหมือนว่าชายคนนี้จะสุ่มทำร้ายผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ โดยจากเหตุการณ์มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 7 ราย และ 3 รายได้รับบาดเจ็บสาหัส ผู้ต้องสงสัยเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกัน หลังพยายามหลบหนีการจับกุมด้วยการกระโดดลงไปจากสะพานในบริเวณใกล้เคียง เจ้าหน้าที่เผยว่าผู้ต้องสงสัยเป็นชาวยูโกสลาเวียที่อาศัยอยู่ในเมืองห่างจากที่เกิดเหตุไปราว 32 กิโลเมตร เจ้าหน้าที่คาดว่าไม่มีผู้ต้องสงสัยรายอื่นอีก และไม่คิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายแต่อย่างใด